ที่ประทับใจท่านเพราะว่า ท่านให้ประเทศไทยอยู่แบบพอเพียงจริงๆถนนในกรุงเทพเนี่ย มันติดมากอะทำไมท่านมีความคิดที่ทำสะพานข้างบนเนี่ยรถวิ่งโดยที่มันไม่ต้องมาติดเลยจากแค่ถนน 4-5 สายกลายเป็นข้างบนก็วิ่งได้อีกแล้วพระราชกรณียกิจท่านไม่เคย ลดหย่อนเลยขนาดท่านป่วยท่านก็ยังห่วงราษฎรว่า จะเป็นยังไง ชาวบ้านจะอยู่กันแบบไหนคนจน จะอยู่แบบไหน น้ำ ที่เสียจะทำยังไงไม่ให้มันเสียเพื่อให้ชาวบ้านอยู่ได้ที่ประทับใจคืออย่างเงี้ยค่ะเพราะห่วงชาวบ้านมากกว่าห่วงพระองค์เองอีก